อ่ามาแล้วอัดแล้ว หรือถ้าเราปิดไฟมันจะชัดขึ้นไหม
แหมจัดไฟด้วยว่ะ
เอาใครโทรตามปวนให้หน่อย
ก่อนไปด้วยนะ
เออ
เก้าหม้อใหญ่แล้ว
อันนี้
สมกับการรอคอย
อุ้ยเดี๋ยวใส่ต้มหูดีกว่า
เอาจริงๆอยู่บ้านอึดอัดกันแหละ
ไม่ใส่เลยเสียเวลา
ใช่
พี่ป้อมมาแล้วจ้า
เย้
เดี๋ยวช่วงประชุมเดี๋ยวจะทาแป้งรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อน
อุ้ยแรงมาก
อะไรก็ไม่รู้
แม่เต้นให้ดูหน่อย เต้นให้ดูหน่อยเต้นเต้น
พูดแต่ไม่ได้ยินเลย
ไม่ให้เสียเวลาไม่ให้เสียเวลาคืออย่างนี้ฮะเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะก็เลยจะแจกข้อสอบนิดหน่อยให้ทุกคนนะครับทาแป้งรันนะครับหนึ่งร้อยชั้นอันนี้คือแจกโจทย์แค่นี้แหละ
อันนี้ แล้วค่ะยี่สิบชั้นแล้วค่ะ
เอา
แล้วร้อยชั้นจะเดินได้ไหมอ่ะ
น้ำหนัก
แป้งไม่เดินขึ้นบันได
เดี๋ยวจะไปเดินซื้อของต่อแล้วก็จะกลับมาอีกรอบละสิบรอบยังไงดี
พวกหนูไปทำตาม
ได้เลยฮะตามนั้น
โอเคขอบคุณค่ะพี่
พี่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่หวัดดี
สวัสดีนะครับแฟนๆชาวทอดปลานินทุกท่านนะครับเนื่องจากตอนนี้โควิดระบาดค่อนข้างหนักมันเลยส่งผลทำให้รายการทอดปลานินเนี่ยออกไปถ่ายทำไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องแบบ save ทั้งตัวเองแล้วก็ save ทั้งคนอื่นและที่สำคัญก็คือเราก็จะต้องหยุดเชื้อเพื่อชาตินั่นเองนะครับก็เลยแบบมี challenge มาจากทางคุณข้าวตูโปรดิวเซอร์เขาก็เลยบอกว่าการทาแป้งหนึ่งร้อยชั้นเป็นยังไงเขาก็เลยแบบ
ต่อไปนะ
ไม่มีรูขุมขนแล้วจ้ะ
จมูกหายแล้วแม่แบนแบนแบนไปหมดละ
มาให้พี่ป้อมแบบถ่ายคลิปนี้เผยถึงเทคนิคการทาแป้งรันหนึ่งร้อยชั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ป้อมว่าการทาหนึ่งร้อยชั้นของพี่ป้อมเนี่ยพี่ป้อมอยากให้มันได้เทคนิคในการใช้แป้งหรือการเติมแป้งระหว่างวันละกันนะครับด้วยแป้งตัวนี้อันนี้พี่ป้อมใช้แป้ง RAN Original Plus นะครับเบอร์ยี่สิบนะครับก็เป็นเบอร์ที่แบบสวยไม่แพ้เบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่ขายดีมากๆอันนี้ก็คือบำรุงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงนี้ก็นี้ก็จะมีร่องรอยแห่งอารยธรรมของการใส่แมสนะครับเนื่องจากบางทีเนี่ยเราออกจำเป็นจะต้องออกไปทำงานจริงๆจะต้องใส่แมสแบบโอ้ยาวนานทั้งวันแต่บริเวณเนี้ยเราก็จะต้องแบบมีการทาโป้งทาแป้งเพื่อการบำรุงปกป้องแล้วก็ป้องกัน pollution ต่างๆนะครับก็นี่เริ่มจากอันนี้ใช้จริงของส่วนตัวในขั้นตอนแรกเนี่ยเราทากันแดดหรือว่าครีมบำรุงต่างๆเนี่ยมันยังมีความเหนอะอยู่นะครับเราก็จะชอบแต่งให้มันแบบมีความเหนอะจะดูดูให้ดีตรงนี้จะมีรอยฝ้านะครับโอ้รักษายากมากแต่ก็การปกปิดด้วยเมคอัพก็เป็นส่วนที่ช่วยได้แบบดีมากจริงๆมันก็ทำให้แบบไอ้ตรงเนี้ยก็คือมันไม่เพิ่มขึ้นแล้วก็ในบางจังหวะที่เราไม่ได้โดนแดดหนักๆหรือเราป้องกันดีๆมันก็ทำให้จางลงเช่นเดียวกันนะครับก็คือมันก็จะมามาหายหายในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะใช้เนื้อแป้งบริเวณบางให้มันแบบบางเบาเพื่อที่จะ ไม่เกิดความหนา เราจะใช้ในลักษณะกึ่ง pressed powder ก็ลองดูนี่ในขั้นตอนแรกนี่ก็แบบปกปิดได้แบบมากกว่าครึ่งลองดูนะครับ แล้วก็ยังดูเป็นผิว ตรงนี้จะมีรอยสิว ปึ๊บในการใส่แมสใครที่ชอบงานผิวอย่างว่าลงผิวให้มันฉ่ำๆตรงนี้เราอาจจะแบบเนี่ย ทัชแค่นี้ก็พอ มันก็ยังมีความฉ่ำความ glow ของอพวก moisture หรือ illuminator ต่างๆที่เราลงไปนะครับ ก็ผสมผสาน โอ้โห ตรงนี้สิวเม็ดเป้งมาก ตรงนี้นะครับ อย่างน้อยเวลาถ่ายรูปเซลฟี่มันก็ช่วยอำพรางได้นะครับ อย่างช่วงพวกรอยนูนก็ยังคงต้องมีอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นเม็ดสีที่อยู่กับเรามานานมากเป็นสิบปีละ ก็คงต้องอยู่ต่อไป เคยเอาเขาออกเขาก็ออกได้แค่แป๊บเดียว เขาก็กลับมาใหม่ ในส่วนของชั้นที่สองนะครับ พี่ป้อมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นพู่กัน ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีรูขุมขนกว้าง หรือว่ารอยแผลเป็นจากหลุมสิวนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิธีที่ช่วยให้การเกลี่ยแป้งเนี่ยเนียนเรียบ แล้วก็ส่วนที่มันจะกลืนเข้ากับผิวมันก็จะกลืน ส่วนที่มันจะเติมเต็มมันก็จะเติมเต็มนะครับ แล้วก็ในบางส่วนที่มันมีเนื้อแป้งมากเกินไปมันก็จะเกลี่ยให้บางนะครับ ตัวนี้นี่จะให้การปกปิดจากแบบค่อนข้างแบบดีมาก โดยเฉพาะใครที่มีแบบว่าบริเวณปลายจมูกที่มีรอยสิวเซียนนะครับ วิธีนี้ก็จะแบบว่าปกป้องได้แบบดีจริงๆ คราวนี้ชั้นที่สามเราค่อยๆให้มันมีน้ำหนักนิดหนึ่ง วิธีนี้เวลาเราไปใช้ระหว่างวันนี้เราก็จะใช้เติมแบบวิธีนี้ก็ได้ นะครับ หรือไม่ถ้าใครแบบไม่มีพู่กันนะครับ ใช้ผาแป้งที่ดีควรจะทัชเสร็จแล้ว ปาดตรงนี้ปุ๊บแป้งจะไม่ติดเป็นปืดหรือเป็นก้อน สามารถใช้วิธีนี้ปาดได้ยาวนานทั้งวันดูแล้วยังเป็นงานผิวอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญเลยคือการแต่ก่อนแต่งหน้าหรือก่อนการลงแป้งทุกๆครั้งเนี่ยก็ยังคงต้องเน้นไปถึงเรื่องการบำรุงอยู่ดีนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีพู่กันบางอันอย่างเช่นปลายตัดอย่างเงี้ยมันก็จะเกลี่ยทำให้แป้งบาง นะครับ ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เราก็เกลี่ยได้ อันนี้ชั้นที่หก อันนี้คือดี อ่าใช้ปลายตัดแบบนี้นะครับ อันเนี้ยเหมาะมากเวลาเราแต่งหน้าเจ้าสาวเสร็จแล้วเนี่ย พี่ป้อมเห็นน้องๆหลายๆคนใช้แป้งรัน All Plus เนี่ยในการบิวบริเวณนี้นะครับ อันนี้มันจะเพิ่มการปกปิดนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าใครที่หน้าแก้มจะมีรูขุมขนไว้สักนิดนึง หรือเวลาเราลงไปแล้วปุ๊บมันจะมี layer ค่อนข้างหนา พี่ป้อมแนะนำให้ใช้พู่กันปลายตัดแบบนี้นะครับ แตะบริเวณเนื้อแป้งแล้วก็ปาดตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้เนื้อแป้งอะแน่นบางเบาแล้วก็ปกปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนไหนที่จะต้องปกปิดเราก็ให้มันปกปิด ส่วนไหนที่มันจะต้องแบบมีความบางเบาหรือให้สีผิวจริงมันทะลุผ่านเนื้อแป้งเพื่อเป็นการผสมผสานทำให้เกิดงานผิว อย่างเช่นบริเวณหน้าแก้ม หรือบริเวณสันจมูกตรงนี้เราก็ใช้ตรงนี้ปาดนะครับ ในขั้นตอนที่หก ก็ต่อไปเลยชั้นที่เจ็ด อ่ะก็เหมาเป็นชั้นที่แปดไปเลยแล้วกันนะครับส่วนมากพี่ป้อมเวลาเติมอ่ะข้างนอกอ่ะเวลา touch up หรือเวลาเราถ่ายโฆษณาก็ใช้วิธีนี้นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอย่างเดียวอันนั้นร้อยชั้นก็คือโอ้โหเดินนี่แน่นอนแป้งอะไรถ้าใช้วิธีนั้นแป้งอะไรมันก็หนาอยู่ดีแต่แป้งตัวนี้มันสามารถเกลี่ยได้ยาวนานตลอดทั้งวันร้อยชั้นพันชั้นก็เกลี่ยได้นะครับยิ่งเวลาเราเกลี่ยปุ๊บตัวนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่พี่ป้อมใส่ส่วนผสมลงไปให้มันแตกตัวให้ดูเป็นงานผิวปาดตรงนี้ก็ยังไม่เป็นปืดนะครับอ่ะเดี๋ยวจะชั้นที่เก้า คืองงกับ challenge ร้อยชั้นทำไมต้องร้อยชั้นทั้งที่แป้งรันเนี่ยชั้นเดียวก็อยู่ตบทีเดียวก็สวยในชั้นที่สิบ เรียบร้อยพี่ป้อมก็เตรียมตัวออกจากบ้านละโอเคเดี๋ยวเราไปทำจนครบร้อยชั้นในบริเวณด้านนอก all day และก็ all night นะครับแต่ว่าสิ่งที่พี่ป้อมตั้งใจคือจะทำให้ทุกๆคนรู้ว่าไอ้แป้งเนี่ยมันสามารถเติมได้ยาวนานตลอดทั้งวันโดยที่ไม่ต้องลบหน้าใหม่แล้วก็ไม่ทำให้เป็นปื้ดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่าเดี๋ยวพี่ป้อมอาจจะต้องไป survey ในเรื่องของอตลาด makeup นิดหน่อยด้วยไปทำธุระหลายสิ่งอย่างข้างนอกก็เดี๋ยวไปลองดูมันก็เป็นการจำลองอการใช้แป้ง RAN Original Plus ของพี่ป้อมไปในตัวด้วยละกันไหนๆก็ไหนๆละในที่จะที่เราจะ challenge นะครับ
ห้า สี่ สาม
Action
มาพูดเลยว่าโจทย์คราวนี้สร้างงานสร้างอาชีพสุดๆ
จะออกมาเป็นยังไงเราไม่เคยทาขนาดนั้นอะ
ลงอันนี้ก่อนเนอะ
เราก็จะใช้แป้ง RAN Original Plus Powder นะครับ by ป้อมวินิจนะครับ
ซูม
เหล็กโผล่แล้วจะหมดแล้วจะถึงร้อยชั้นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ถ่ายคลิปตอนสามทุ่ม
เราต้องหาอะไรมาจดปะว่าเรานับครั้งที่เท่าไหร่
รอบที่หนึ่งนะคะ
นี่นะคะป้อมก็จะใช้แป้งรันเนาะปาดไปปลื้บนะคะได้ไหมป้อมได้ไหมได้
กี่รอบแล้วคะ
สองรอบ
อีกเก้าสิบแปดรอบ
ครบร้อยเมื่อไหร่คืนนี้ครบร้อยกี่โมง
สามสี่
ห้ากูก็ทอละโอ๊ยเหนื่อยอ่ะเมื่อยไหม
รอบที่หกรอยสิวเริ่มจางแล้วนะ
ของนกเอี้ยง
รอบที่เจ็ดต่อเลยรอบที่แปดรอบที่เก้ารอบที่สิบ
ป้อมก็จะปื้อเป็นไงฮะ
อ๋อ my goodness
สิบสอง
สิบสี่
ตอนนี้เราก็เอาให้ได้สักสิบชั้นตามคำขอ
ตีหนึ่งแล้วรอบที่ร้อยก็คือไปบาร์
ก็ใช้พู่กันอันนี้ในส่วนชั้นที่สิบห้าก็จะเป็นแบบเฉพาะจุด
สิบหก สิบเจ็ด
เริ่มรูดแล้วรอบที่สิบเจ็ดเริ่มรูดแล้วเมื่อย
นี่ก็คือการเติมเราหมักมัน
ตาคอหน่อย
จะสังเกตได้ว่าไอ้บริเวณรอยฝ้าตรงนี้ก็คือปิดไปหมดเลย
แปด เก้า ยี่สิบนะเหลือแปดสิบครั้งเอง
ต่อ
เพิ่มความชุ่มชื้นก่อน
ยี่สิบแล้วเหรอวะ
มันคือเวลาอาบน้ำนอนอะแล้วฉันต้องล้างหน้าอีก
ว่างแหละ
<laughs> แม่เหนื่อยอะ
วังนี้ไปวังสงกรานต์
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าจ้า เบญจเพสแล้วจ้า
ยี่สิบหกแล้วเนาะ ไม่ ไม่รู้ว่าอ่ะยี่สิบเจ็ดก็ได้
เราจะคลาตรงคอเล็กจะโผล่
เริ่มยัง เริ่มลอย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
หนึ่งร้อยเลยได้ไหมอ่ะ
โอ้ยเหลืออีกเจ็ดสิบ
สามสิบเอ็ด
สามสอง
สามสิบสาม
สามสี่
สามสิบห้า
สามเท่าไหร่วะลืม
สามหก
สามสิบเจ็ด
สามแปด
สามสิบเก้า
ใครคิดคอนเทนต์นี้วะ
สี่สิบแล้ว โอ้ยเมื่อย
โอ้ย เก่งไรแท้
ขาวมาก
ดีนะที่กดมาเป็นคนผิวขาวเหลืองแป้งไม่ค่อยลอย
อ่ะสี่สิบเอ็ดนะโยสี่สามสี่ห้า
อันนี้ใช้เบอร์หนึ่งเป็นไฮไลท์
ไรดั้งหน่อยเอาดีๆมันก็เนียนนะอ่ะ
สี่สิบห้าแล้วไม่ใช่อายุนะจ๊ะเป็นการทาแป้งครั้งที่สี่สิบห้าจ้า
สี่สิบเจ็ด
สี่เก้า
ตอนเนี้ยนิ้วฉันล็อกละห้าสิบ
ตาจะลืมไปขึ้นแล้วเด้อ
นี่คือสภาพที่กลับมาถึงบ้านนะครับก็คือทาแป้งรันไปแล้วห้าสิบชั้นอย่างที่บอกก็เกลี่ยเข้าเกลี่ยออกใบหน้าก็จะมีความแบบว่าฉ่ำๆมันๆนิดหน่อยเราก็ฉีดด้วยสเปรย์น้ำแร่เช่นเดิมสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้คือดีมากของชูก็เป็นการ refresh ใหม่ก็จะใช้เป็นฟองน้ำพับฟองน้ำแบบนี้ เทคนิคนี้นะครับใช้ได้ทั้งแป้งรัน Original Plus แล้วก็ใช้ได้ในส่วนของการลงรองพื้นหรือ makeup base ที่ลงมาตั้งแต่เช้าจะสังเกตว่าเวลาเราปาดเนี่ยมันก็จะมีแป้งส่วนที่เหลืออยู่มันก็ใบหน้ามันก็จะแบบว่าผ่องขึ้นเพราะว่าวันนี้ก็สาหัสสากรรจ์ตอนนี้ก็ผ่านจากรอบที่ห้าสิบมาประมาณแบบ สามสี่ ชั่วโมงโดยที่ไม่ได้ซับหน้าเลยจะอยู่ในแมสตลอดนะครับรอบที่ห้าสิบเอ็ดเสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มการปกปิดด้วยรอบที่ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า รอบที่ห้าสิบหก ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ
เติมสีแก้มดีกว่า อันนี้ก็คือเป็นสีลิปของ RAN Cosmetic เอาแหละ เริ่มเล่นแล้วอุ้ย
มันก็ป่าไปปลื้อนี้
ตึ๊ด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 เฮ้ยกลิ่นหอมอยู่เด้อ โอ้สีน่ารัก เอามาทำเป็นสีแก้มได้สบายเลยอ่ะ
บูดไปหมดแล้วค่ะเอาดีๆหกสิบเอ็ดหกสิบสองชั้นเนี่ยคือแบบ ยังโอเคอยู่เลย
อ้าว เฮ้ยอะไรเหรอวะ
เจ็ดสิบเอ็ดคราวนี้ปาดโดยการใช้คำนี้เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ ในส่วนของรอบ เจ็ดสิบ จะเพิ่มปริมาณแป้งไปเรื่อยๆนะครับให้แบบชนิดที่ว่าละไม้คล้ายการโบกปูน
พี่ป้อมก็ปาดไปปลื้มนี่นะฮะ ปลื้มนี่นะฮะ นี่เนี่ย
รอบที่ เจ็ดสิบห้า นะครับเวลาเราแปะปุ๊บเราก็ใช้วิธีนี้ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด บอกแล้วว่าไอ้รอบนี้จะแม็กซิมัมสุด แปดสิบ นี่คือหนาที่สุดเท่าที่ในชีวิตเคยแต่งหน้ามา
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบสอง แปดสิบสาม
ขอไดผมแป๊บนึง
แปดสิบหก
แปดสิบร้อยแล้ววะ
แปดสิบแปด
แปดสิบเก้า อืมใช่ป่าวะสับปะเนี่ยเก้าสิบ
อันเนี้ยผลลัพธ์ที่ได้ของนางจะเทียบเท่ากับการลงรองพื้นแบบ full coverage ก็คือปกปิดทั้งหมดแทบจะผืนผ้าใบเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยแต่งหน้าอะไรหนาเท่านี้มาก่อนพี่ป้อมบอกเลยว่าสำหรับการทาขนาดนี้นะครับสำหรับการ on stage ได้เลยขึ้นทิฟฟานี่หมอรำได้เลยกันน้ำกันเหงื่อทนทนความร้อนทนเหงื่อได้เลยนะครับ
เหลือสิบรอบเว้ย
เก้าสิบสอง
เก้าสาม เก้าสี่
เก้าสิบหก
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบแปด
ก็จะเป็นรอบที่ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า
และ
หนึ่งร้อ
ก็หนึ่งร้อยนะครับ
ย
หนึ่ง
ก็อย่างที่บอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสุดท้ายแล้วชั้นที่หนึ่งร้อยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะต้องบางที่สุดก็จะได้ finisher ก็จะได้งานผิวเรียบร้อยนะครับกับการทาแป้ง RAN Original Plus นะครับหนึ่งร้อยชั้นสรุปแล้วเนี่ยทำไมถึงจะต้องแบบหนึ่งร้อยชั้นเหตุผลพี่ป้อมก็คือเข้าตูเขาอาจจะแบบอยากให้เห็นวิธีการลงแป้งหรือเวลาสาวๆที่ใช้แป้งอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะแป้ง RAN Original Plus เนี่ยมันทรงอานุภาพขนาดหนึ่งร้อยชั้นโดยที่ไม่ได้ลบหน้าออกจะบอกว่าโอ้ยตรงเนี้ยจับไปมันมีความชุ่มชื้นของผิวค่อนข้างดีมากถ้าสมมุติว่าเราใช้ไปด้วยแล้วเราเติมพวกสเปรย์น้ำแร่ไปด้วยระหว่างวันเนี่ยถามว่ามันต้องลงบำรุงใหม่ไหมก็คือใครที่ดูตอนเช้าจะเห็นว่าพี่ป้อมจะลงบำรุงไปค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของแป้งรันตัวนี้มันเป็นแป้ง skincare powder อยู่แล้วซึ่งนางมี hyaluronic acid อยู่ในนี้นะครับมี astaxanthin แล้วก็มีวิตามินซีซึ่งค่อนข้างจะแบบตอบโจทย์มากตัวนี้แล้วมันก็จะเก็บความชุ่มชื้นบนผิวหนังได้นะครับที่สำคัญคือถ้าผิวหนังเรามีความชุ่มชื้นเนี่ยในเรื่องของการควบคุมปริมาณความมันบนใบหน้าเนี่ยรับรองยืนหนึ่งแล้วก็กำลังดีนะครับไม่แห้งแกรกผิวหน้าสวยด้วยบำรุงด้วยแป้ง RAN Original Plus นะครับมาในวันนี้พี่ป้อมใช้ทาไปถึงหนึ่งร้อยชั้นโดยที่บางชั้นก็เพิ่มบางชั้นเก่าออกแล้วบางชั้นเนี่ยเติมสุดไม่ดูแห้งเหือดยังมีความชุ่มชื้นอยู่เลยนะครับผม
หาทำเด้อโปรดิวเซอร์อะ
ฉันต้องมานั่งล้างหน้าก่อน โอ้ย
อุ้ยผิวมาก ผิวใหม่
อ๋อ ขอตา
ตอนเนี้ยตะคริว โอ้ อ๋อเออ
แม่เอาดีๆ คุยกับหนูก่อน
ลืมนับ
ไม่เอาละ ละอัดทำไม
ไม่มีอะไรทำกันเหรอ?